สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับณตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่ตำบลห้วยยางโทนนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่ติดกับถนนเส้นทางหลวงชนบทนะครับโดยที่ทางด้านหน้าของแปลงนี้นะครับจะเป็นลักษณะเป็นผืนป่านะครับเป็นป่าไม้เบญจพรรณเนื้อที่โดยรวมเนี่ยอยู่ราวประมาณ4ไร่นะครับแล้วถัดไปด้านหลังก็จะเป็นที่นานะครับผมแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีติดลำห้วยนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับผมจะอยู่บนเส้นถนนที่เป็นเส้นทางลัดนะครับสามารถวิ่งจากปากท่อแล้วก็ไปที่เพชรบุรีได้นะครับอย่างที่รถกำลังวิ่งไปเนี่ยอันนี้นะครับตามเส้นทางของถนนทางหลวงชนบทเนี่ยจะมีชาวบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเรื่องไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยถือว่าครบนะครับผมเส้นนี้จะสามารถไปที่เขาหัวจีนได้ไปทางหนองยาป้องได้แล้วก็ไปทะลุทางเพชรบุรีได้นะครับผมเพื่อนบ้านตามลายทางเลยแล้วก็อีกทางด้านหนึ่งนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับซึ่งถนนทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเป็นเส้นทางนะครับที่เข้ามาจากเส้นถนน3206หรือว่าจากเส้น ปากท่อไปที่อ่างเก็บน้ำไม้เต็งได้ไปสวนผึ้งได้นะครับผมแปลงนี้เลยครับของเราจะมองง่ายมากเวลาที่ขับรถเข้ามานะครับทางด้านเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้อยู่หลากหลายเลยสายพันธุ์เลยนะครับในนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูพื้นที่ภายในกันนะครับแปลงเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อที่ของเขาเนี่ย15 ไร่เจ้าของเขาบอกขายเนี่ยตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ 270,000 กว่าๆหน่อยเท่านั้นเองถือว่าราคาสมเหตุสมผลมากเลยนะครับแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ติดกับถนนลาดยางแต่ว่าเรื่องของระดับความแตกต่างกับตัวถนนลาดยางนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับเข้ามาพื้นที่ภายในเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นป่าไม้ที่เกิดขึ้นอยู่เยอะแยะนะครับเพราะว่าตัวเฉพาะพื้นที่ที่เป็นป่าเนี่ย มันมีอยู่ราวๆประมาณ 4 ไร่นะครับ ในเนี่ยจะมีทั้งไม้ที่อายุถึง 10 ปี แล้วก็ไม้บางต้นเนี่ยจะเป็นไม้ที่เพิ่งเกิดใหม่ ก็คือได้จากการที่เขาออกผลออกดอกมา แล้วก็ทิ้งลงมาที่พื้นดิน แล้วก็เกิดเป็นลำต้นใหม่ๆมาเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลักษณะของดินเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินดำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะมาปรับเป็นทำพวกสวนต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ตรงที่เป็นส่วนบริเวณ 4 ไร่นะครับที่เป็นป่าเนี่ยจะมีบ่อน้ำอยู่ทางด้านริม ซึ่งบ่อน้ำลูกนี้นะครับต้องบอกว่าจะมีไม้น้ำที่อยู่ในบ่อด้วยนะครับ ตรงด้านเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะมาปรับใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงปลาก็ได้นะครับ หรือว่าใช้สำหรับเพื่อการเกษตรก็ได้เลยนะครับผมเนี่ยครับบริเวณภายในจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เนื้อที่ 4 ไร่เนี่ยต้องบอกว่าป่าค่อนข้างที่จะทึบเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย ความสูงนะครับ ก็มีประมาณราวๆ10 เมตรขั้นต่ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนถัดไปจากพื้นที่ที่เป็นแปลงป่านะครับ พอเราเดินออกมาจากในส่วนของที่เป็นแปลงป่านะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของที่นา คนที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำเป็นนาปีปีหนึ่งทำหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเกิดว่าเราเว้นว่างจากการทำนาใช่ไหมครับ เขาก็จะปล่อยวัวเนี่ยลงมากินหญ้าเป็นสนามพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงวัวไปนะครับ แล้วก็ในแปลงเนี่ยเราจะเห็นว่าในแปลงของเราเนี่ยจะมีต้นจามจุรีที่ทางด้านเจ้าของเดิมเขาปลูกเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ดีมากๆ เวลาที่ได้ใบไม้จากจามจุรีต้นจามจุรีนะครับ เราก็เอาใบไม้เขาเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยอีก แล้วด้วยที่ว่าพื้นที่ของละแวกแถวๆนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเขาทำเป็นพวกไร่นานะครับ แล้วก็มีเลี้ยงสัตว์บ้างนะครับ อย่างเช่นเลี้ยงวัวบ้านหนึ่งก็ประมาณราวๆ10 กว่าตัวอย่างเงี้ย เราก็ไปขอซื้อพวก ปุ๋ยคอกนะครับ เอามาทำเป็นพวกลักษณะปุ๋ยคอกได้อะไรได้ประมาณนั้น แปลงนี้นะครับในเรื่องของรูปแปลงของเขาเนี่ย บนเนื้อที่ 15 ไร่นะครับ แล้วก็มีเศษอีก 2 ตารางวา ซึ่งตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ โดยที่ด้านหน้าของตัวแปลงที่ดินจะติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ โดยที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้จะมีหน้ากว้างของรูปแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกของตัวแปลงนะครับ ทางด้านฝั่งของทิศตะวันตกเนี่ยจะมีความลึกนะครับ 240 เมตร โดยประมาณนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะมีความลึกที่ประมาณ 120 เมตรนะครับผมแล้วก็ของเราอ่ะด้านท้ายจะได้ติดกับลำห้วยโดยที่จะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ราวๆประมาณ120 เมตรนะครับถือว่ารูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีลักษณะที่คล้ายๆกับถุงเงินถุงทองก็คือว่าด้านท้ายเนี่ยจะกว้างกว่านะครับแปลงนี้15 ไร่กับอีก2ตารางวาราคาขายทั้งหมดของเขานะครับก็จะอยู่ที่ 4,100,000 บาทถ้วนโดยที่ราคานี้นะครับพร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณทางด้านฝั่งทิศตะวันตกด้านข้างทางด้านบริเวณจุดนี้นะครับเขาจะมีตัวแนวเขตที่เป็นรั้วลวดหนามนะครับยาวมาตลอดทั้งแนวซึ่งสามารถเห็นได้โดยง่ายเลยนะครับส่วนทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกขวามือผมเนี่ยครับเราจะสังเกตถ้าเกิดว่ายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเส้นนาเนี่ยมันจะมีอยู่2เส้นนะครับผม ต้นจามจุรีนี้อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นนะครับแล้วก็ถัดไปอีกเส้นหนึ่งเส้นเนี่ยหมายถึงว่าเป็นตัวโคกเป็นทางเดินนะครับอันนี้เขาชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าเป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับของเราจะไปเป็นเส้นที่2ยาวตลอดทั้งแนวไปจนชนท้ายลำห้วยนะครับจากจุดบริเวณของแปลงเนี่ยไปจนถึงสี่แยกปากท่อเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก15 กิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยยางโทนนะครับจะอยู่ห่างจากเราเนี่ยก็ราวๆประมาณ4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับบริเวณนั้นก็จะมีพวกร้านค้านะครับมีวัดห้วยยางโทนมีโรงเรียนแล้วก็รวมไปถึงมีตลาดนัดด้วยอันนี้ถ้าเกิดเราออกไปเป็นเส้นทางหลวงแผ่นดินนะครับ3206อันเนี้ยเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็สำหรับคนที่จะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับจากเขตบางขุนเทียนมาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับระยะทางเนี่ยเพิ่งจะ78 กิโลเมตรนะครับเดินทางประมาณราวๆชั่วโมงครึ่งก็มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับแล้วด้วยความที่ว่าเนื้อที่15 ไร่เจ้าของเขาขายแค่4,100,000 บาทถ้วนเนี่ยมันจะตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ 273,000 บาทนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจในเรื่องของราคาสำหรับแปลงนี้นะครับบริเวณที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะของบริเวณด้านท้ายนะครับซึ่งด้านท้ายนะครับเขาก็จะมีลำห้วยแต่ต้องบอกว่าตรงด้านเนี่ยจะเป็นลำห้วยลักษณะแบบว่า ของชาวบ้านนะครับระยะรัศมีของลำห้วยนะจะกว้างอยู่ราวๆประมาณ6 เมตรนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีน้ำนะครับแต่ว่าช่วงเนี่ยเขายังไม่ได้มีการลอกตัวคลองลอกตัวห้วยนี้นะครับถ้าเกิดว่าลอกตัวห้วยเนี่ยก็จะเห็นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเราสามารถที่จะนำน้ำตัวเนี้ยเอาขึ้นไปใช้กับบริเวณของที่ดินของเราได้นะครับรดน้ำต้นไม้เลี้ยงปลาอะไรเงี้ยสามารถทำได้หมดแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือดินเขาอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นดินดำนะครับในเรื่องของการเก็บน้ำขุดแปลงที่ดินของเราแล้วก็ไปถมตรงด้านหน้าที่ผมบอกว่ามันจะต่ำกว่าถนนประมาณราวๆเมตรหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับได้ทั้งขุดบ่อ แล้วก็มีสระน้ำไว้ใช้ แล้วก็ได้ดินเนี่ยครับเอาไปถมในส่วนที่เราจะปลูกสร้างบ้านนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับ แนะนำว่าให้โทรหาผมนะครับ แจ้งนัดล่วงหน้าสัก 1 วัน เพื่อที่จะได้มาชมกับที่ดินแปลงนี้นะครับ 0922635563 หรือว่าจะโทรติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญ หรือว่าคุณเจก็ได้นะครับ ตามเบอร์ที่โชว์อยู่ใต้ล่างนี้ หรือสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่ Line Official Account นะครับใส่ at sign นะครับ ตัว A กลมๆ แล้วก็ตามด้วย FC ที่ย่อมาจากแฟนคลับ แล้วก็ 0922635563 นะครับ จะมีแอดมินที่คอยตอบ แต่ถ้าว่าตอบช้าไปบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับ และท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับสำหรับการที่เผื่อมีเพื่อนกำลังมองหาแปลงที่ดินอยู่ แล้วก็หาที่ดินลักษณะราคาไม่แพงด้วยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอแปลงนี้เนื้อที่ 15 ไร่ ตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ 270,000 นิดๆนะครับผมเป็นราคาที่ซื้อได้ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับผมแล้วก็สามารถกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนข่าวสารในคลิปวิดีโอครั้งถัดไปได้ วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงาน บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย